เชิญท่านขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ วันนี้ท่านมาถึงเรียบร้อยแล้วท่านหัวหน้าพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินขอเสียงปรบมือท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอเชิญครับ
กินข้าวไม่มีข้าวกินไม่กินข้าวกินขอคะแนนไม่ได้เพราะมันมีความหมายมากต่อโอกาสของพรรคของเราเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ นอกจากเลือกคนแล้วนะครับ ต้องเลือกพรรคด้วย เขาคูหากากี่ใบครับ2 บัตรเลือกคนเลือกหมอวรรณรัตน์เบอร์อะไรครับ เลือกพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินเบอร์อะไรครับ อย่าลืมนะกา2 บัตร กา2 บัตรนะครับ ผมเองนะครับพี่น้องเป็นรัฐมนตรีมาหาเสียงเนี่ยใครบอกว่าโอ้ได้เปรียบแต่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่จริงหรอก ยังไงครับเพราะว่า เขาห้ามหาเสียงเวลาราชการ หาได้เฉพาะนอกเวลาราชการ ไม่เหมือนคนอื่นหาได้ทั้งวันทั้งคืน ผมตั้งตื่นตี 5หาเสียงตอนเช้าถึง 8:30 หยุด 4:30ไปแล้วหาเสียงได้ถึง 6 ทุ่ม หลัง 6 ทุ่มไปนอนขอพักผ่อน มันเสียเปรียบเขา ผมต้องลาถ้าจะมาหาเสียงเวลาราชการนี่ต้องลา ไอ้ขั้นจะลานายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้ง5 วันเต็มๆผมก็เกรงใจนายกเขา เดี๋ยวเขาจะย้อนผมเอ้าหมอ ลาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทุกอาทิตย์เลยนี่ ครับเอา ทำไมไม่ลาออกซะเลยเรา จักที่ไปตอบนายกว่ายังไงก็ต้องลาบ้างไม่ลาบ้างเว้นวัน2 วันอะไรเงี้ยครับผมเลยต้องขอความร่วมมือพี่น้องนะครับว่า ถ้าอยากให้พรรคของเรานะครับพรรคของคนโคราชเนี่ยได้มีโอกาส ไปเป็นรัฐบาลคือโอกาสสูงอยู่แล้ว มีโอกาสเอานโยบายไปใช้นะครับต้องช่วยกันเลือกเบอร์2ทั้ง2บัตรใครมาขอก็อย่าให้ได้ไหมครับ มาขอแบ่งอย่างนู้นอย่างนี้อย่าไปเชื่อเขา โอ้เห็นใจฉันเถอะ คนเรื่องบอกรัฐไปพรรคขอพรรคอื่นอย่านะอย่าใจอ่อนนะได้ไหมครับ นะครับแล้วก็ช่วยกันไปเดินผมช่วยผมหน่อยได้ไหมครับผมไม่มีเวลามาเดินตามหมู่บ้านเหมือนแต่ก่อน เพราะอย่างที่ว่านะครับมันไม่ค่อยมีเวลาไหนจะโดน จำกัดทางระเบียบราชการไหนจะต้องไปช่วยลูกพรรคที่จังหวัดอื่นเมื่อเช้านี้ก็ไปกรุงเทพมาเดี๋ยววันที่5ก็จะไปกาญจนบุรีจะไปจันทบุรีไปเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาใช้ NGV แทนน้ำมันดีเซลเพราะมันถูกดี ค่าต้นทุนค่าขนส่งก็ไม่แพง แต่มันรอคิวกันยาวตอนนี้เพราะรถมันมากขึ้นเรื่อยๆพอน้ำมันแพงก็เปลี่ยนไปใช้ NGV กันหมด ผมจะทำให้ NGV มันมีทั่วถึงทั่วประเทศไทย อย่างโคราชของเรานะครับจะวางท่อ NGV จากแก่งคอยมาที่โคราช โคราชจะเป็นศูนย์กลางการจำหน่ายก๊าซ NGV ในรถยนต์ทั่วภาคอีสาน เราจะเป็นศูนย์กลาง การจำหน่ายก๊าซ NGV ทุกวันนี้เราวิ่งครับบรรทุก NGV มาในรถยนต์ มันต้องใช้เวลาหลายเที่ยวเดี๋ยววิ่งไปวิ่งมา ถ้าตาเดินท่อมาแล้วไม่ต้องวิ่งมันมาเต็มท่อ เติมได้ไม่มีวันหมดทั้งวันมันก็สะดวกขึ้น นอกจากจะเอาน้ำ NGV เป็นเชื้อเพลิง เติมรถยนต์แล้วพี่น้อง เราก็จะเอา NGV เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นโรงงานอุตสาหกรรมจะเกิดขึ้นตามแนวทางวางท่อ จากแก่งคอยมาโคราช โคราชก็จะกลายเป็นเมืองอุตสาหกรรม การค้าการลงทุนเพิ่มขึ้นจากเดิม ทุกวันนี้เราก็มีโรงงานอุตสาหกรรมและในเขตอุตสาหกรรมทุนันรีเขตอุตสาหกรรม CBS อุตสาหกรรมนวนคร ต่อไปจะมีโรงงานเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก จากการที่ระวังท่อมาจากแก่งคอยมาโคราช เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ลูกหลานพี่น้องคนโคราช จะมีโอกาสเข้าไปทำงานในโรงงานมากกว่าเก่า ลูกหลานของคนโคราชจะมีรายได้มีงานทำมากขึ้นกว่าเดิม นั่นคือนโยบายข้อที่สองว่าเราจะทำโคราชเป็นเมืองอุตสาหกรรม ดีไหมครับพี่น้องครับ ดีไหมครับ นะครับอันที่สาม รอคอยกันมานานแล้ว เวลานี้เราเดินทางไปกรุงเทพเนี่ยนะครับพี่น้อง ไม่ไปรถไฟก็ไปรถยนต์ส่วนใหญ่ก็ไปรถยนต์กันรถไฟมันช้ามาก ถึงก็ช่างไปถึงก็ช่างรถยนต์ก็เดี๋ยวนี้แต่ก่อนถนนมิตรภาพจากสระบุรีมาโคราชเนี่ย2 เลน ท่านพลเอกชาติชายมาขยายเป็น4 เลนก็วิ่งสะดวกขึ้นต่อไปถึงหนองคาย ท่านสุวัสดิ์มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีก็ขยายจาก4 เลน6 เลน8 เลนเดี๋ยวนี้แน่นแล้ว อีกต่อไปไม่นานก็จะแน่นตึ๊บอีกเหมือนเดิมเพราะนั้นเราจะต้องสั่งถนน4 เลนใหม่เพิ่มขึ้นมา คู่ขนานกับมิตรภาพเขาเรียกถนนมอเตอร์เวย์ทางหลวงพิเศษ จะมีการกั้นรั้วสองข้างทางรถวิ่งเป็น4 เลน เวลาขับเราไม่ต้องแตะเบรกเพราะว่ากั้นรั้ว หมาวัวควายไม่มีโอกาสผมวิ่งตัดหน้าให้เบรกกระทันหันนะครับ ก็จะสามารถเดินทางจากกรุงเทพมาโคราชสะดวกขึ้นจากโคราชก็ต่อไปขอนแก่นไปหนองคายผ่านไปลาวผ่านไปเวียดนาม นั่นเรื่องทางมอเตอร์เวย์ อันที่สองรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่นี่รอกันมานานมันถึงเวลาแล้วพี่น้องครับว่าถ้าเรามีโอกาสไปเป็นรัฐบาลต้องรีบเร่งผลักดัน เราจะสั่งรถไฟทางคู่ระหว่าง กรุงเทพมาโคราชโคราชต่อไปที่ขอนแก่นที่หนองคายจากโคราชไปสุรินทร์อุบล ไอ้ตรงชุมทางจิระเราสถานีรถไฟจิระจะเป็นชุมทางใหญ่ ของการรถไฟของภาคอีสาน จิระจะเป็นหัวลำโพงของภาคอีสาน รถวิ่งสวนกันไม่ต้องรอหลีกเพราะมีทางคู่ไปทางหนึ่งมาทางหนึ่ง ความเร็วก็สูงกว่าเดิม ทุกวันนี้ความเร็ว50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกหน่อยจะมีความเร็วตั้งแต่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบรรทุกสินค้า และบรรทุกคนตั้ง250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป พี่น้องเดินทางไปธุระกรุงเทพไม่ต้องขับรถยนต์ไม่ต้องนั่งรถทัวร์ นั่งรถไฟความเร็วสูงไป ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว ทำธุระเสร็จ ไม่ต้องค้างคืนนั่งรถไฟกลับโคราชบ้านเองไม่ต้องเสียค่าโรงแรมสะดวกดีดีไหมครับพี่น้องครับ ดีไหมครับ อยากได้ไหมครับ อยากได้นะครับครับต่อไปก็เหมือนกัน โคราชเป็นเมืองกีฬา สนามกีฬาโคราชนี่ครับพี่น้องครับ ท่านสุวัสดิ์เอามา 2,200 ล้าน20 ล้าน 2,200 ล้านนะครับ เอามาสร้างสนามกีฬาที่ได้มาตรฐานสากลแข่งซีเกมมาแล้วพี่น้องจำได้ ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้เสียของเสียดายงบประมาณเราต้องใช้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะเราสร้างด้วยเงินภาษีอากรของประชาชน เราจะทำโคราชเป็นเมืองกีฬา เราจะเอางบประมาณมาสนับสนุนสมาคมกีฬาของโคราชสมาคมกีฬาทุกแห่งในประเทศไทย ให้มีการฝึกซ้อมกีฬา จ้างครูเก่งๆมาสอนจ้างโค้ชในประเทศต่างประเทศมาสอนให้มีความเก่งกาจในด้านการเกมกีฬา ตามตำบลต่างๆเราจะทำ mini sport complex สนามกีฬาย่อยประจำตำบล ลูกหลานเราเด็กลูกเด็กน้อยคนใหญ่ที่สนใจจะเล่นกีฬาจะซ้อมกีฬาจะได้มีที่ซ้อมที่เล่นมีที่ออกกำลังกาย เราก็
ขอบคุณครับขอให้โชคดีครับขอบคุณครับ